My name is Nattapon Suebsakwong. I'm the first minority, the member of Parliament in Thailand. ต่อไปนี้ผมขอใช้ภาษาไทยนะครับ เพื่อให้พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่บนดอยนะฮะ ทุกที่ในประเทศไทยและพี่น้องชาวไทยได้เข้าใจภาษาที่ผมใช้ด้วยครับ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวนะผมชื่อณัฐพล สืบศักดิ์วงศ์ผมมาจากผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่ออดีตพรรคอนาคตใหม่ ตอนนี้คือพรรคก้าวไกลหรือ Move Forward Party นะครับ วันนี้เป็นเกียรติและยินดีมากครั้งที่แล้วได้มาร่วมได้แลกเปลี่ยนความคิดกับสสอนิต้าไปนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีอีกครั้งครับสสสมิธครับ ยินดีที่เราได้แลกเปลี่ยนความคิดระหว่าง กรรมาธิการ ของประเทศไทยและกรรมาธิการของ ประเทศแคนาดานะครับ ท่านจะเห็นผมแต่งตัวแปลกๆ เพราะผมคือตัวแทนของกลุ่มชาติพันธุ์ ชนส่วนน้อยที่เปราะบางที่มีปัญหามากเลยในประเทศไทยนะครับ ซึ่งผมกำลังขับเคลื่อนใน กรรมาธิการของผมอยู่นะครับ พอดีผมอยู่ในกรรมาธิการกิจการเด็ก เยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และกลุ่มชาติพันธุ์ ผู้มีความหลากหลายทางเพศ สองคำนี้เพิ่งจะบรรจุ อยู่ในกรรมาธิการในประเทศไทยและสภาไทยครั้งแรกครับ ผมเป็นประธานอนุกรรมาธิการดูแลเรื่อง ศึกษาแก้ไขปัญหาเรื่องกลุ่มชาติพันธุ์อยู่นะครับ ผมมีข้อแลกเปลี่ยนหรือเป็นคำถามถึงท่านสส ซึ่งท่านอยู่ในประเทศที่เจริญแล้วเป็นอริย ประเทศแล้ว ทราบเหมือนกันว่าประเทศของท่านมีกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ ในกรรมาธิการที่มีหน้าที่ศึกษาแก้ไขปัญหานะฮะแต่ละประเด็นนะครับของผมนะฮะเป็นประเด็นของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ชนส่วนน้อยเป็นชนเผ่าพื้นเมืองดั้งเดิมนะครับ ปัญหาใหญ่ ของประเทศผมจะถามเป็นประเด็นสองสามประเด็นและให้ท่านตอบมาและเป็นข้อเสนอแนะมาให้เราดังนี้นะครับ ปัญหาของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ไม่ว่าจะอยู่บนที่ราบสูงนะครับบนภูเขา ตามริม ชายขอบทะเลนะครับที่เรียกว่าพี่น้องชาวเลอูรักลาโวยมอแกนมอแกลน และยังเหลืออีกสองกลุ่มชาติพันธุ์ที่เปราะบางมากเลยนะครับคือกลุ่มชาวมณิซึ่งเขาเป็นชนกลุ่มดั้งเดิมนะฮะที่ยังอยู่ในป่านะครับยังไม่มีบัตรยังไม่มีสถานะพลเมืองของความเป็นคนไทยและยังมีอยู่ที่เขตภาคเหนือด้วยนะครับคำถามของผมคือการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับมีปัญหา ข้อกฎหมายนะครับรวมถึง สิทธิที่ยังไม่ได้รับ จากภาครัฐนะฮะมีข้อกฎหมายคือรัฐธรรมนูญนะครับที่เป็นกฎหมายแม่ที่ปกครองดูแลพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยในพลเมืองประเทศนั้นๆแต่มีข้อกฎหมายลูกที่เป็นกฎหมายกระทรวงนะครับนี่คือกฎหมายที่มีปัญหา ในทางปฏิบัตินะครับ กฎหมายลูกหรือกฎหมายกระทรวงต่างๆควรที่จะยึดหลักตามกฎหมายแม่แต่ในประเทศไทยนะครับในบางกระทรวงยกตัวอย่างกระทรวง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนื่องจากวิถีชีวิตของเรายังอยู่กับธรรมชาติยังอยู่ในป่าถูกมองว่าเป็นผู้ที่ทำลายป่านะครับกับภาครัฐ มีนโยบายที่จะเอาป่าเอาทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมมาเป็นของส่วนกลางนี่คือข้อปัญหานะครับประเทศของท่าน มีปัญหาอย่างนี้หรือไม่นะครับและประเด็นคำถามที่จะถามต่อไปคือถ้าเป็นแบบนี้ ในนามกรรมาธิการนะครับในสภาระหว่างประเทศนะฮะท่านได้แก้ไขหรือท่านมีข้อคิดเห็นประเด็นนี้อย่างไรบ้างนะครับ ประเด็นที่สามที่ผมจะถามท่าน หน้าที่โดยตรงของกรรมาธิการในสภาผู้แทนราษฎรคือไม่หน้าที่หลัก ศึกษาและแก้ไขปัญหาเป็นข้อสังเกตข้อเสนอแนะ ให้กับ รัฐบาลที่เป็นฝ่ายบริหารกับกระทรวงนั้นๆที่ดูแลในเรื่องนั้นๆนะครับโดยปกติแล้ว ประเทศไทยนะฮะคือไม่มีอำนาจในการไต่สวนตะกี้ผมได้ยิน ท่านพูดถึงคำว่าไต่สวน ประเทศของท่านมีหน้าที่ไต่สวนด้วยหรือไม่นะครับกับประเทศไทย เรายังไม่มีหน้าที่ในการไต่สวนเป็นหน้าที่ของฝ่าย ปกครองเขาอนาคตหรือท่านมีข้อคิดเห็นอย่างไรที่จะเพิ่มอำนาจตรงนี้ให้กับกรรมาธิการเพื่อให้แก้ไขปัญหา กับผู้ที่เดือดร้อน ต่างๆอย่างไรบ้างขอบคุณมากครับ